จะดีแค่ไหน ถ้าเด็กๆได้เรียนในสิ่งที่ชอบ ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการ จะดีกว่า ถ้าเด็กทุกคนมั่นใจ กล้าที่จะตั้งคำถาม กล้าคิด และมีโอกาสได้ลงมือทำ จะดีไหม ถ้าเด็กทุกคนได้ค้นหาความรู้และข้อมูลอีกซีกโลกด้วยตัวเอง จะดียิ่งกว่า ถ้าครูมีแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆ ให้นักเรียนทุกคน จะดีแค่ไหน ถ้ามีเครื่องมือพิเศษที่ทำให้ครูเห็นแววอีกด้านของนักเรียนทุกคนในห้องเรียน และจะดีที่สุดถ้าหากในอนาคต ทุกอย่างจะเป็นจริง มาร่วมมือด้วยกัน และร่วมทำไปพร้อมๆกับเราวันนี้ มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED.